เดี๋ยวมาดูคันนี้ออกไร่ครับ ปีนร่องนะ อันตรายแต่โอ้โห ตะขมุกตีไร โอ้โห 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 โอ้โหตรงนี้เป็นคันนาครับ ตรงนี้เป็นคันนาครับ เขาเขาเปลี่ยนที่กันปลูกนะครับ เจ้านี้อ่า ให้ให้เจ้าของอ้อยแปลงเนี่ย อ่าปลูกอ้อยครับแล้วก็เจ้าของที่เนี่ย ให้ให้ให้เจ้าของที่อีกที่เนี่ย มาไปไปทำนาอีกแปลงหนึ่งครับ เอ๊ะพูดเองงงเองครับผม ขนาดผมพูดผมยังงงเลยเลยต้องมีคันนาครับผม โอ้ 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 ดูครับโหดไม่โหดครับออกไรเองครับโอ้โห โอ้ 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 โหดจริงครับ นี่ครับ เขาจะขึ้นเองไหม โอ้โห โอ้เครื่องเครื่องสี่สูบนี่มันแรงกว่าสูบเดียวเยอะเลยครับ ตอนนี้ก็สิบแปดกว่าแล้วครับมืดแล้วขนาดยางรั่วครับผม ก็มุมดอนเลยนะได้ ขึ้นเองเลยบ่ ไปแล้วครับ โอ้ นู่นไปแล้วอาดลาด อ่ะโอเคครับคลิปนี้แค่นี้แล้วกันครับ ปลอดภัย แรงจริง สุดโหดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้โห อ่ะเรียบร้อยครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ